เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็มาถึงคำถามท้ายกิจกรรมที่ 4.3 ตอนที่ 3 กันแล้วนะครับผม โดยพี่ก็จะอธิบายกิจกรรมตอนนี้ แล้วก็ทำการตอบคำถามทั้ง 2 ข้อเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม โดยในกิจกรรมนี้นั้น เขาจะได้ทำการ ลากเส้น A A dash B B dash และก็ C C dash นะครับผม โดยจากเส้น A A dash B B dash C C dash เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า A A dash ไม่เท่ากับ B B dash แล้วก็ไม่เท่ากับ C C dash ด้วยครับ ถามว่าเป็นเพราะอะไรครับผม ในเมื่อขนาดOB ไป OB dash เนี่ยยังเท่ากันเลย แล้วทำไม T เป็น A A dash ถึงไม่เท่ากับ B B dash ไม่เท่ากับ C C dash นั่นก็เป็นเพราะว่าจะเห็นได้ว่า จาก OA ไป OA dash เนี่ยจะเหมือนกับว่าเป็นการที่อยู่บนเส้นรอบวงเดียวกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจาก A มา A dash เนี่ยก็คือเป็นคอร์ดของเส้นรอบวงเส้นของเส้นรอบวงนั่นเอง ซึ่งคอร์ดพวกนี้นั้นก็จะมีความยาวที่ขึ้นอยู่กับขนาดของวงกลมใช่ไหมครับผม ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าวงกลมที่เกิดจาก OA มา OA dash เนี่ยกับวงกลมที่เกิดจาก OB มา OB dash หรือ OC มา OC dash เนี่ยจะเป็นวงกลมที่มีขนาดไม่เท่ากันครับผม ก็คือเนื่องจากว่าการที่ OB OA แล้วก็ OC เนี่ยเปรียบเสมือนกับรัศมีของวงกลม เพราะฉะนั้นการที่รัศมีไม่เท่ากัน เส้นรอบวงก็เลยไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นคอร์ดที่เกิดจากการลากของเส้นรอบวงเนี่ยก็เลยไม่เท่ากันด้วยครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่า คำถามข้อที่1นะครับที่ถามว่า A A dash B B dash และ C C dash ยาวเท่ากันหรือไม่ก็ตอบว่ายาวไม่เท่ากันนะครับผม ยาวไม่เท่ากัน เพราะ เส้นรอบวง เพราะถ้าเปรียบ OA OB แล้วก็ OC เป็นรัศมีนะครับผมเป็นรัศมี การที่รัศมีไม่เท่ากัน การที่รัศมีไม่เท่ากัน แสดงว่า เส้นรอบวง และคอร์ดที่เกิดจากเส้นรอบวงก็จะไม่เท่ากันนะครับ คอร์ดก็คือเหมือนกับส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดบนเส้นรอบวงจุดหนึ่งไปยังจุดบนเส้นรอบวงอีกจุดหนึ่งเท่านั้นเองครับ และคอร์ด บนเส้นรอบวง ก็จะไม่เท่ากันครับผม พี่เขียนอธิบายเหตุผลไว้เฉยๆนะครับแต่ข้อนี้น้องสามารถตอบได้เลยว่ายาวไม่เท่ากันนั่นเองครับผม เอาละครับทีนี้ก็อีกข้อหนึ่งเขาถามว่าถ้าแบ่งครึ่ง AA dash BB dash แล้วก็ CC dash เนี่ยและสร้างเส้นตรงตั้งฉากที่จุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรงทั้ง3เส้นนั้นนักเรียนคาดว่าเส้นตรงทั้ง เส้นตั้งฉากทั้ง3เส้นเนี่ยจะสัมพันธ์กันอย่างไรครับเอาละครับเราก็มาลองดูเลยนะครับผมแบ่งครึ่งจาก BB dash นะครับผมแบ่งครึ่งก็คือจะได้ว่า พอเราแบ่งครึ่งแล้วก็ลากเส้นที่ตั้งฉาก ครับผม แบ่งครึ่งแล้วก็ลากเส้นที่ตั้งฉาก นี่ครับ แบ่งครึ่งก็ลากเส้นที่ตั้งฉากจะได้ว่า2ฝั่งนี้เท่ากันก็คือจะเกิดอะไรขึ้นครับคือจะเกิดขึ้นว่านี่ครับ จริงๆแล้ว OB ก็เท่ากับ OB dash ด้วยใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นก็จะเหมือนกับว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีการลากเส้นจากจุดย่อไปตั้งฉากที่ฐาน นั่นเองครับผม พี่จะทำแค่ OB OB dash นะครับผมเพราะว่า ทุกเส้นเนี่ยจะเหมือนกันเลยจะมีลักษณะของความสัมพันธ์ที่คล้ายกันเลยครับผมก็คือจากที่ OB OB dash เนี่ยเท่ากันก็เลยทำให้มันเหมือนกับเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมครับระหว่าง OB B dash เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราลากเส้นจากจุดยอดไปตั้งฉากที่ฐานเนี่ยก็คือแล้วก็แบ่งครึ่งฐานด้วยเนี่ยจะเป็นการที่เราเหมือนกับลากเส้นแบ่งครึ่งมุมนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นมุมก็จะเกิดการแบ่งครึ่งนั่นเองครับมุม B O B dash ก็จะเกิดการแบ่งครึ่ง สัมพันธ์กันอย่างไรอ๋อแล้วก็เส้นตั้งฉากทั้ง3นะครับผมก็คือทุกเส้นนะครับจะเหมือนกับเป็นการลากจาก จะเหมือนกับเป็นการแบบนี้เลยครับผมก็คือเป็นการลากจาก จุดยอดไปที่ฐาน ซึ่งจริงๆแล้ว มันก็คือการคือยังไงถ้าเกิดว่ามันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแบบนี้นะครับ O A A dash ถ้าเกิดว่าเราลากจากฐานให้มันตั้งฉากแล้วก็แบ่งครึ่งเนี่ยยังไงมันจะไปที่จุดยอดแน่นอนครับผมเพราะเหมือนกับเป็นคุณสมบัติของสามเหลี่ยมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเส้นตั้งฉากทั้ง3เนี่ยก็คือจะมาเส้นตั้งฉาก ทั้ง3ก็คือถ้าเกิดว่าเราทำการลากต่อไปเลยเนี่ยก็คือจะได้ว่าเส้นตั้งฉากทั้ง3เนี่ย จะมาตัดกันที่จุดยอดก่อนที่จะไปที่อื่นนั่นเองครับผม ก็คือเส้นตั้งฉากทั้ง3จะตัดกัน ที่จุดหมุนนะครับผมจุดหมุนก็คือจุดยอดที่จุดหมุน O และ แต่ละเส้น จะแบ่งครึ่ง มุม ถ้าเกิดว่าเป็นเส้นของ O เส้นของ BB dash นะครับก็จะแบ่งครึ่งมุม BOB dash นั่นเอง แล้วถ้าเป็นอันอื่นก็จะเป็น AO A dash นะครับถ้าเป็น AA dash แล้วก็ถ้าเป็น CC dash ก็คือจะแบ่งครึ่ง COC dash นั่นเองครับผม จะตัดที่และแต่ละเส้นจะแบ่งครึ่งมุมครับผม นี่แหละครับคือความสัมพันธ์ของเส้นตั้งฉากทั้ง3นะครับก็คือจะมาตัดกันที่จุดหมุน O แล้วก็แต่ละเส้นจะแบ่งครึ่งมุม B O B dash A O A dash C O C dash นะครับผมก็คือจะเกิดเหมือนกับเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าที่เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่ถูกแบ่งครึ่งนั่นเองครับ นี่ครับผม ก็จะได้ดังนี้เลยครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมตอนที่ 3 ข้อที่ 1 ที่ว่า A A dash B B dash และ C C dash ยาวเท่ากันหรือไม่ก็ตอบว่ายาวไม่เท่ากันนะครับเพราะถ้าเปรียบ OA OB OC เป็นรัศมีการที่รัศมีไม่เท่ากันก็แสดงว่าเส้นรอบวงและคอร์ดบนเส้นรอบวงไม่เท่ากันครับเพราะ A A dash B B dash และ C C dash ก็เหมือนกับเป็นคอร์ดที่มีจุดศูนย์กลางเป็นจุด O แล้วก็มีรัศมีเป็น OA OB OC ตามลำดับนั่นเองครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำการลากเส้นตั้งฉากแล้วก็แบ่งครึ่ง B B dash A A dash แล้วก็ C C dash เนี่ยก็คือเส้นทั้ง3จะมาตัดกันที่จุดหมุนนั่นเองครับเพราะมันเหมือนกับเป็นคุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่ว่าถ้าเกิดว่าลากเส้นแบ่งครึ่งแล้วก็ตั้งฉากฐานเนี่ยมันจะ มาที่จุดยอดมุมแล้วก็จะทำการแบ่งครึ่งมุมของจุดยอดนั่นเองครับผมก็คือจะได้ว่าถ้าแบ่งครึ่ง A A dash B B dash และ C C dash ก็คือเส้นตั้งและลากเส้นตั้งฉากก็คือเส้นตั้งฉากทั้ง3จะตัดกันที่จุดหมุน O และแต่ละเส้นจะแบ่งครึ่งมุม B O B dash A O A dash และ C O C dash นั่นเองครับผมเอาล่ะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม 4.3 ตอนที่ 3 ใครมีอะไรสงสัยเนี่ยก็สอบถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้นั้นล้ำค่า โปรดจัดเวลาไว้เรียนรู้
เปลี่ยนอันนี้ให้เป็น สมมติที่ให้สีเขียวมาทำไงก็ได้ให้ได้แสงสีขาว